ซาวบ้าน Go Around มีแต่ความสนุกนะ โว้
มัมเอ้ยไม่ใช่แซ่บไหมปะ อย่ามาฟังตะกะอะไรจากกู
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ซาวบ้าน Go Around
Items ในมือของคุณมีคะแนนแล้วหรือยัง วันนี้เรามากับซาวบ้านสองคนที่จะมาเคาะคะแนน ยำขนมจีนน้ำปลาร้าทั้งหมด ห้า แบรนด์ โดยที่ซาวบ้านจะต้องทายให้ถูกว่าแต่ละจานมาจากน้ำปลาร้าแบรนด์ไหน
กติกามีอยู่ว่า หนึ่ง ซาวบ้านทั้งสองคนจะต้องทดลองสิ่งของที่อยู่ตรงหน้า สอง ในแต่ละ item จะมีคะแนนเต็ม หนึ่งพัน คะแนน สาม ซาวบ้านจะต้องเคาะคะแนนเท่าไหร่ก็ได้ แต่ห้ามติดลบ ย้ำผลคะแนนที่ออกมาเป็นไปตามวิจารณญาณของซาวบ้านเท่านั้น
เริ่มกันที่จานที่หนึ่งค่ะอ่า
อืม
หน้าตาดูเป็นยังไง
ดูด
ดูดีดูน่าทานแต่ว่าแห้งไปนิดนึง
ี อืมไม่รู้ว่าน้ำปลาร้าคือยังไงเฮ้ยมีปลาทูมาด้วยอ่ะ
สงสัยคำแรกจะไม่รู้รส
ไม่หิวไม่หิว
รอบนี้นะคะจะให้ทุกคนเคาะคะแนนแล้วก็เขียนไปด้วยว่ามีส่วนผสมของน้ำปลาร้าแบรนด์ไหนเนาะ รสชาติมันเป็นยังไงฝั่งสีน้ำเงิน
รสชาติมันก็อร่อยแหละแต่ว่าอาจจะเจือจางไปนิดนึงแต่เราคิดว่าเราน่าจะจำจุดเด่นของปลาร้าแบรนด์นี้ได้นั่นก็คือแม่เหรียญ
อืม มีความหน่งมีกลิ่นปะเออแต่ฉันว่ามันแอบเบาเว้ยแล้วทีเนี้ยฉันอะชอบปลาร้าบัวขาวเฮ้ยอยากกินยำขนมจีนที่บอกไปในคลิปที่แล้วฉันให้แล้วเนี้ยพอกินเข้าไปสัมผัสแรกฉันนึกถึงอะไรรู้ปะยำขนมจีนค่ะ
กลิ่นกลิ่นโดดใช่
อันเนี้ยรสอร่อยเลยนะนัวแล้วก็มีความเปรี้ยวหวานมันเค็มครบ
ชาวบ้านสองคนทายนะถูกไหม มีใครถูกหรือเปล่า
ว้าตายแล้วจะเฉลยอย่างนี้เลยเหรอแซ่บไหมปะ
เกือบแล้ว
และจานนี้นะคะ เป็นน้ำปลาร้าจากแบรนด์แซ่บไหมจ้า
โอ้ ย
มาต่อกันที่จานที่สองค่ะ อ่ะ หน้าตาเป็นยังไง
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือน <laughs> ทดสอบกลิ่นปั๊บ
โอเคกูว่ากูได้ว่ะ
เอาจมูกกินแทนแล้วนะคะตอนนี้
มา
ข้อคะแนน เปิดเลยจ้า อ่า ตอบมาคนที่ให้สองร้อยทำไม
กลิ่นนี้คือกลิ่นที่คุ้นเคยมันมีความแบบชะชะชะเฮ้เฮ้นมชะชะชะคือกลิ่นอ่ะมันตีขึ้นมาเลยขนาดเราพูดไปตอนแรกแล้วไงว่าเราใส่เครื่องลงไปขนาดนี้แต่กลิ่นมันก็ยังมาอยู่ฉันว่ามันน่าเป็นแม่บุญล้ำเป็นใบยายอดฮิต
ดมจากกลิ่นเนี่ยยอมรับว่าไม่รู้จริงๆแต่ว่าพอกินไปปุ๊บก็ยังไม่รู้เหมือนเดิมก็ยังไม่รู้เหมือนเดิม
เออ เอา แล้วมึงจะปูอะไรมาขนาดนั้นนะ
ไม่แต่รสชาติอร่อยมาก
เฉลยแล้วกัน
เชิญค่ะ
หมายเลขสี่อ่ะ
ฉี่ก็หม่ำไง
และยำขนมจีนจานนี้มาจากน้ำปลาร้าหม่ำแซ่บค่ะ
พี่หม่ำทำชีเห็นไหมล่ะ
เฮ้ยอร่อยมาก
ใกล้เคียงใกล้เคียงแต่ไม่ถึงร้อยสักคน มันอาจจะเป็นอะไรที่ลงตัวป้าเวลามาปรุงอ่ะ
คะแนนน้อยที่สุดด้วยนะใน อี พี ปลาร้า
ใช่แต่คะแนนน้อยสุดแต่พอมาอยู่ในนี้ฉ่ำนะคะ
ถูกต้อง
มาต่อกันที่จานที่สามค่ะ
แต่น้องเริ่มแห้งละ
หมายถึงขนมจีน อืม อืม
อาจจะไม่
อุ้ยแทบไม่มีกลิ่นเลยอะ
กินหมูยอหรือเปล่า
ไม่กลิ่นไอเดียผักชีลาวชีลาว
ชิมเลยจ้า
ฉินจ้ะ
ชิมจ้า
ทำไมมันเป็นเค็ม
ข้อคะแนนเปิดเลยจ้า ฝั่งหนึ่งร้อยรู้สึกว่ารสชาติเป็นยังไงคะ
เค็มค่ะ
อืมจบ
เค็มอย่างเดียวเท่านั้น
ฝั่งสีน้ำเงินรสชาติค่ะ
ก็ยังเค็มถูกใจเหมือนเดิม
อืมอย่ากินเค็มมากนะระวังบางอ่า
เป็น อะไรบางครับเมื่อกี้
หัวค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจานนี้มาจากน้ำปลาร้าแบรนด์ไหนจานนี้มาจากน้ำปลาร้าบัวขาวป่ะบัวขาว
กูเขียนเหมือนมึงเลยนี่อ๋อกูแม่เลี้ยง
ไม่ตอนนี้ไม่มีใครถูกสักคน
ยังไม่มีใครถูกนะคะ
และสำหรับจานที่สี่และจานที่ห้านะคะเดี๋ยวเราจะชิมพร้อมกัน
เดี๋ยวเทสกลิ่นจานที่สี่ก่อน
ก่อนนะ อันนี้สี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กลิ่นผักชีลาวแรงแรงเออกูรู้แล้วล่ะ
ค่ะ ยังไม่กินเลยนะเนี่ย
เมื่อกี้ก็บอกรู้แล้วล่ะ
ชิมเลยเก็บไว้ในใจก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปชิมจานที่ห้ากันค่ะ
เทสกลิ่น
ชิมเลยจ้าเห็นไหมนี่บอกแล้ว
อืม
ข้อคะแนน
สลับกันอีกแล้วหรอให้เป็นแม่เหรียญเพราะว่าครั้งที่แล้วจำได้ว่ากินน้องคนนี้เข้าไปแล้วมันรู้สึกว่ามันเค็มแบบตะโกนแต่ว่าที่ให้แปดร้อยแม่บุญล้ำอีนี่อร่อยสุดตั้งแต่กินมาเจ๊บุญล้ำอ่ะทำถึงกินฉันชอบ
อ่า อุ้ยเค็มเลยเหรอยังไม่เฉลยเลย
ยังไม่เฉลยเลยทำไมฉันเห็นต่างกับพี่เอิญความเค็มอ่ะเอาต้องพูดถึงเพราะว่าเค็มเหมือนกันแต่เนี้ยเราวัดกันด้วยกลิ่นอันนี้กลิ่นไม่ได้มีกลิ่นปลาร้าที่มันโดดมามากเท่าไหร่แต่ว่าอันสุดท้ายที่เราให้คะแนนสองร้อยเพราะว่ามีกลิ่นที่มันยังยังเหม็นอยู่
อืม ไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่อ่า
อ่ะเดี๋ยวเรา
มา
มาดูกันว่าจานที่สี่และจานที่ห้าเนี่ยจะเป็นปลาร้าแบรนด์ไหนจานที่สี่นะคะ
อยากรู้
จานที่สี่นะคะมาจากปลาร้าแม่บุญล้ำ
เลิกเอาทุกสิ่งทุกอย่างอะไรมาให้กูเดาเถอะพ่อ
จานที่ห้าก็ต้องเป็นแม่เหรียญจ้า
เย้
กินนะ
สรุปคะแนนวันนี้นะคะสำหรับฝั่งสีน้ำเงิน้ได้สองคะแนนฝั่งสีแดงได้ศูนย์คะแนน
เย
อย่ามาฟังตะกะอะไรจากกู
จากการทดลองของซาวบ้านมีคะแนนเฉลี่ยทั้งหมดดังนี้และยำขนมจีนที่นัวถูกใจซาวบ้านมากที่สุดนั่นก็คือยำขนมจีนจากแม่เหลียนและนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของซาวบ้านสองคนเท่านั้นแล้วขนมจีนจากน้ำปลาร้าแบรนด์ไหนจะแซ่บถูกใจคุณเหรอคะคอมเมนต์มาได้
แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดสับตะไคร้ให้เราด้วยนะคะ
ให้มันทางเดียวกัน ให้มันทางเดียวกัน
ซาวบ้าน Go Around มีแต่ความสนุกนะ โว้ กินที่แม็กไม่พอ ว้าว
มีแต่ความสนุกนะ นะ กินชิมแล้วไม่พัก ทุกวันและทุกคืนเลย